สบายดีพี่น้องบัสฝูสคนบัสมองสบอน พบกับซองสปินพะลุยคือเก่าพี่น้อง มันนี้สิมาเอาเท่าเนาะพี่น้องเนาะ เอาเท่าไปลาบ
เอา
สาหร่าย สาหร่ายน้ำจืด
เอา
อันใด
อ่ะมันหนาว
ปลาขอน้อยโอ้ยปลาขอน้อยตาย
ล่างมันที่ ยัง
มัน
ตายยัง
มัน มันปีนมาเลยมันไปบ่ได้เนาะ
มันห่าง มันห่าง
แล้วบ่เพียงจืดเจ้ย
อืมบ่เพียงก็แปลว่าเจออีกแล้ว โอ้ย อืมชื่อคนนั้นบ่เพียง
ไปย่างก้อนผู้สาวสำหน่อยนี่
ผู้ว่าเลย บ่จักแล้วเฮ้ย
<laughs>
ไปลงลงไม่ใช่บ้าน
ผู้ว่าก็บ่จักเลยว่าบ่เพียงบ่เพียง
มาแล้วพี่น้องมาเบิ่งดูอุ้ยมาสีงามแท้ เทิบขึ้นมาด้วย
ขนาดอะ
โอ้โหงามเนาะอืม สีขาว
ขาวขาว
เท่าขาว
เอาเป็นใหม่
เท่าเป็นใหม่มันแหละสีขาวเนาะงามอีหลีตรงนี้นะพี่น้องเลย
อืม
อืม งามขนาด
อ่า
ใส่กระตาเอาไว้
อืม ปีนะ
ปั้นแล้วได้ปั้นแล้ว
ได้ปัดแล้ว
ได้กินสับนะก็พอกินแหละ คนละปั่นกันเนาะ
ออกไปกินผู้เดียวนะ
โอ้ยนี่ไหน
หมูได้ขนาดเพื่อน
เอากินน้ำกันนี่ สวิงไผสวิงมัน
โอ้
สวิงไปสวิงมันบ่
ผู้อยู่เพื่อนน่ะ
วิ่งไผสวิง
ผู้
ได้ใช่
ผู้
มัน
หมู
อยู่เทิงได้บ่ได้สวิงเฮ็ดจังได๋ซะ
ผู้บ่ได้สวิงมาได้กระตา
ก็บ่ได้กิน <laughs> อี แต่เบิ่งดูของแม่ไอ้หลังนะ
บายดีพี่น้อง
มาเบิ่งดู
มาเท่าบ่
ของเพิ่นผัดปั้นน้อยทั้งเพิ่น
หน่อยบ่
น้อยก็งามคือกั
อ้าวแต่แท้จริงก็หมักใหญ่อยู่นะ
น นั่น อ้า หากได้มันได้น้อยวะ
ได้น้อย
ได้ซองปั้นเลยได้พี่น้องเอ้ย
ได้ใหญ่
เป็นได้ป้าเฮานะได้จักปั้นแหละมาเบิ่งดูป้า
ใหญ่บ่เพียง
เอ้ยบ่เพียงนะเบิ่งดูเอ้ยบ่เพียง
เอ้ยหัวแล้ว
เอ้ยเจ้ยบ่
วางได้มัน เอาพอแข้งตายนี่ก็ว่า
แสง
ว่านะหมอลำเลียงมานะใช่แล้ว
ถ้าอารมณ์มันนี่บ่อีตาน่ะบ่
เบิ่งเขาเขาเจ้าพี่น้อง หญ้าสมาลายแท้นี่เขาหะนะ
ทางนั้นก็มีอยู่บ่เนาะเฮ้ย
ทางนี้ก็เป็นตามีอยู่ได้เฮ้ย สีเห็นเขียวๆอยู่ได้มาเบิ่งดู
เพียงแห้งเอาไหวไหว
มันนี่แดดพี่น้องเอ้ย แดดแห้ง
มันจะแบง
อืมบ้านน้องเสแบงห้วยไผ่
เป็นไงอยู่เลิกมีอยู่บ่ เอาเอาเอาหยังเป็นหยังนั่น เหยียบค้อนไหมบ่
ห้วยไผ่ก็เอามาเผาอ่ะ
เป็นไงอยู่เลิกบ่มีบ่
นี่ไปตามอันนั้นแหละ
มีแต่ตามมันหยา พี่ได้ทั้งพี่ได้เอื้อยทั้งพี่ แถวงานหยาแถวนี่นะ อาหารบ้านหน้าเนาะพี่น้องเนาะมาอยู่หากินแบบธรรมชาติ เอาเอาลมแล้ว ดอกสโนว์บ่น่ะกำลังสีบาน พัดกินแซ่บๆได้ดอกสโนว์น่ะ แม่น ไม่ได้พี่น้อง ดอกสโนว์ เวลามันบานยามมื้อเช้านี่มันสิแบบว่าเรื่องงามเนาะ ปาด หมูได้ปั่นช่องปั่นเพิ่นให้กะนี่เบิ้งมาเบิ้งดู
บ้านนั้นแม่โปมาสั่ง
<laughs> เบิ้งเบิ้งสิเบิ้งให้นี่โอ้ย ผู้สาวเนี่ยนะผู้สาวสำหน่อยพี่น้องเลย <laughs> ว่าหยอกแล้ว
เอาลูก
มาสิใส่กระต่ายมา อืมเพิ่นก็งามเลยพี่น้องเลย
อืม
ผู้สาวให้งามนะ
<laughs> ใส่มาเบิ่งดู ได้มาอีกแล้วปั่นหนึ่ง
เอาอยู่แต่ละหางบ่เอา
ได้สามปั่นแล้วพี่น้อง งามงามเลยพี่น้องเอ้ย มันห้าก็เกิดเนาะ ปีนี้ห้างก็สิได้กินเท่านี่แหละพี่น้อง
อย่างผู้เฮาบ่เห็นก็ตัวนั้นตัวนี้
ตั้งแต่ ฝนตกมานี่
เอาเจ้าได้นี่
พ่อแม่ไอ้หลังก็งามเนาะพี่น้อง ขี้เหงื่อก็บ่ค่อยมีเนาะ
เอิญมาเอาอ่ะ
แม่
เขากระโดดเด้
ได้มาอีกแล้วปั่นหน่อยเนาะ
เฮ้ยเอาปั่นสักกัน ปั่นได้ ปั่นได้เลย เอามาหาเอาใหม่อีกสักมันได้อีกปั่นหนึ่ง
เบิดเลยพี่น้องไอ้เท่าก็ได้ บัดนี้ก็สิกลับเลยพี่น้อง ขี่ซาเล้งมาเนาะพี่น้องเนาะ พี่น้อง ก็ได้พอลาบเนาะพี่น้องเนาะงามงามพี่น้องเอ้ยเท่าอะนะเท่าเพิ่งเกิดใหม่เนาะ สีเขียวขาวๆพี่น้อง เขียวบวเข็มเนาะ เด้ผู้สาวเพิ่นก็ได้
อืมก็พอละอยู่
พอลาบได้ กินกับหลานสองคนเพิ่นว่า
อืม อืม
กลุ่มปากเราอยู่ดอกเราก็ได้ ป้าบานนี่เฮาก็สิกลับแล้วบานนี่
สามสาวอันนี้
สามสาวหน่อยสี่สาวหน่อย
อืม เฮ้ยหันกับบ้านใดดิ
แม่นบุรปะละปะเนาะ
เบิ้งค่ะ
ฮะ
เออ
เผื่อน้ำเผื่อตอน
เพื่อเพื่ออันพักเพื่อหยาเนาะ
เอา
อืมอืม
<laughs> ตื้มให้เพิ่นเพิ่นเพิ่น
โอ้ย
<laughs> ย่านบ่พอ
ตื่มให้ ตื่มให้ผู้สาวหน่อยพี่น้อง
ป้าบ้านเฮาก็สิกลับเลย
ตอนนี้กำลังเป็นตากล่องให้ ชุเพอเพิ่นเนาะพี่น้อง หญ้าปิ่น ไปขึ้น
มาเด้อมาเด้อ
ขึ้นก่อนบ่
เอียงนะคะเจ้าหน้าป้า โอ้ยตื่นเด้ นึกว่าปีน ตกใจเบิด
ปีงเขาจะไปเกาะผู้สาวหน่อยบ่ได้ได้ ไปขึ้นปะท่อง
ป้ามันถึงรถเฮา
ให้เพิ่นขึ้นก่อนนั่น
อ้าว
ขึ้นรถรู้พี่น้อง
เช้าก่อนบ่ ปุ๊บคนละ
พากันมาเอาเท่า
มันสิปิ้ว
มันสิปิ้วไปเท้ามาหมวกคนน่ะ
ใส่หัวรถ
ใส่หัวนี่
ป้าขึ้นมา
ไปไปขึ้น
จ้าเจ้ยยับเขา
จ้าเจ้ย จ้าเจ้ยจิโป๊กหัวซะก่อน
สาวบ่เพียง
สาวบุเพียง มีว่านางหนาพี่ใหญ่
เลย
ป้าบานนี่
นักเลยนี่
นั่ง นั่งนี่ก็ได้
อืม
นี่
เออ
สาว
ไปเด้อพี่น้อง ไปเที่ยวน้ำสาวบ่เพียงเนี่ย
ไปนี่
เออ ใส่กระดาษ
โหลดเท่ากันเลยโหลดการวัยรุ่น
อืม
คือก็จะว่าว่า
ไว้สลุด
รถก็เก่าอ่ะคนไหน คนกับสาว ไปบาน ทางก็บ่ได้ดีเลยพี่น้องเอ้ย สมบูรณ์สมบัน
หนทางพี่น้อง สิพาทั่วป่าเนาะมื้อนี้ <laughs> ไปกับสาวบัวเพียงสาวบัวเพียงแล้วพาไปขากได้
สาวเรือน้อยวะ
<laughs> สาวเรือน้อย เอ้า
โหลดกระสู่ชีวิตเลยพี่น้อง
นี่อยากสั่นๆเด้อพี่น้อง
โหลดนี่กระสู่ชีวิตขนาด
รถลู่เนาะ
โหลดรู
มื้อนี้ได้ขี่รถลู่
เอ็ด
ห้ามบุ
ตรงนี้หนทางนะ ค่ะขนาดพี่น้องเอ้ย
ทางหันลงมาเอาเท้า มาเอาสาหร่ายสาหร่ายสาหร่ายน้ำจืดเด้อเนาะ
โอ้โอ้โอ้ อยู่ไทยก็ไปเอานะหกคนได้กับปุ๊แนวหมากวะ
แนวหมาก อาหารตามฤดูได้ได้กินแต่ฤดูนี่ได้ วิทย์นี่ก็บ่ได้กิน
ยำแรก นี่
ยามแล้งก็สิมีอยู่ในอัน
นี่
แม่น้ำใหญ่
เซ่
แล้ว
แม่น้ำใหญ่
ปลาใหญ่ๆเนาะ
โอ้
เซ่พูดไปกินลงเซ่
เท่าเซ่กับเท่าอัน
เอาขึ้นมาแล้วพวกเขาไปเอา
วิธีเดินหาก็ไปเอาล่ะอู้
มาเบิ่งดูกระตาหอยน่ะ ลูกสาวยัน
นี่
ยายนี่ไปงมหอยหายป้าเท่าหอยนะพี่น้องหอยจูบเนาะเป็นหน่วยใหญ่ๆ
สลับเท่า
สิไปใส่ลาบเท่า
ลูกสาวอัน
ลูกสาวเพิ่นนี่ได้ลูกสาวสาวเจ้ยสาวบัวเพียง
แล้วว่าให้สีแม่แล้วว่ะ
สาวใหญ่เจ้ยใหญ่บ่เพียง
สีสีแล้วว่ะ
สีสี
สีสี
เอาเกลือยุบใส่ละย่อ
บ้านนี้ก็เดินทางต่ออีกแล้วพี่น้องเอ้ย
เสใส่เกลือ โดย
มาฮอดเดี๋ยวมาแวะเอาหอย
ลังสิเขาหมู่บ้านแม่หลัง
แม่นป้าไปลุ่นไปส้มกันทางหมู่บ้านเนาะพี่น้องยามพ้นก็สิ ขุกขากหน่อยจักหน่อย ป้า
อันนี้ทางเขาบ้าน แม่หลังเนาะพี่น้อง
โอ้ฝนตกเนาะทางนี้เพื่อน
ฝนตกคืนนี่บ่ว่านนี่เนาะ
ดิน บ้าน
ว่านนี่ฝนตกพี่น้อง ทางก็เลยอยากเปื้อนๆแน่
เป็ด
อืม
ระวังระวัง
ใครแน่หนทางตอนนี้
ได้ไปเก็บยังไงอ่ะนะชวนก่อนนะ
ในสวน
มาเก็บยานะ
ผักขี้เหล็ก
จะรู้อ่ะอยู่บ้าง
กำลังหอเทือนผู้สาว
เออ สาวอันบ่เพียง
สาวบัวเพียง บัวเพียง
เอาในไหนหอยเอานะแม่
นี่นี่ใส่สวิงเอานี่
เอาใส่สวิงนะ
ใส่สวิงนะแม่
เอาไหมหายไหมเอาหายไหม
ไปหาเลยแล้ว
แล้วก็แล้วก็ตาน่ะเมีย
เด้เฮือนเพิ่นกะ
ตาบ่ให้เลยเนาะ
เออต้องเอาไปเมียให้ล่างกับตานะ
เออ
อยู่กำลัง แบ่งห้อยกันพี่น้องพอแล้ว
พอแล้ว
พอแล้วเจ้าก็เอาไว้
ได้พูละหน่อยก็เอา
พอ
เออ
ไว้ออมน้ำเจ้าก็ได้ บ่อ่อนนะเราอ่ะไปไปนี่เฮาก็ได้
นี่พี่น้อง โชคดีแล้วอ่ะ บ่อยากดีปานใดแล้วได้เท่าบ่หลาย มันนี่ ลงไปไต่อีก เฮือนปลาทองคนละเฮือนแม่หลัง
ไกลเติบเนี่ยเติบได้บ้านไหนเนาะ
โดย ศาลากลางบ้านเนาะพี่น้อง สาวปิ่นพาลุยเราสิพาทั่วมื้อนี้ <laughs> พาลุยโคกลุยป่าพาลุยบ้านอีกได้
มาไปทั่วที่เพราะ
พาทั่วที่
เอาก็บ่ได้ มันเบิด
พอแต่จะพาเข้าป่า
ข่าวข่าวนะคะแนนอย่า อันนี้อย่าอย่าอย่าปีนท้องเหรอ
<laughs> ไปพากันย่างไป มาได้ขี่รถ
นี่ว่าชวนมาเขียบแล้วนะ
โดย เริ่มเหยียบหญ้ามา
วันที่ต้องมาเอาหอดผีแล้วเห็นอย่างมา ยากันนะ โอ้เป็นขมวนเนาะ บ่บ่
น้องมน กับน้องน้ำตาล จะไปใช้เนาะ หอดแล้วสามแยก
มาเหยียบแม่งนะกระลือโลด ไม่ปะ
เพื่อนปลาทองเนี่ย เพื่อน ใหญ่ไอ้หลังเนี่ยพี่น้อง นี่
โหลดกระเบิดสังเกตดูมีแหวนเดียว
หลดรู้ฮะ
เอาเอานี่อ่ะว่า เวลาเรียกว่า
ก็เห็นว่าอันนี้บอดมาได้เบิกฮอดมาได้เห็น
ก็อยากหัว
วันนี้ก็สิกลับแล้วพี่น้องเอ้ยมาส่งแม่ไอ้หลังเนาะ ส่งแม่ไอ้หลังแล้วก็สปินก็สิกลับเพื่อนสปินละบาทนี่พี่น้องไปแล้วพี่น้องพอกันคลิปใหม่ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้สปินให้เด้อพี่น้องเด้อสำหรับคลิปนี้สบายดี